งานพาร์ทไทม์ออนไลน์ได้เงินจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้ขึ้นอยู่กับความขยันไม่เสียค่าธรรมเนียมไม่ต้องอบรมสนใจคลิกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แมนยูวงแตกสื่อแฉแบ่งก๊กโดทำสามนักเตะหงอฟอร์มตก ไร้ความกลมเกลียวเสือเมืองผู้ดีเปิดเผยนักเตะแมนเชสเตอร์ไม่ได้มีความกลมเกลียวกันเลยพร้อมเปิดเผยสามแนวรุกออกอาการหงอเวลาเล่นร่วมกับโรนัลโดจนส่งผลให้ฟอร์มการเล่นย่ำแย่กันหมด เดลิเมลนะครับสื่อของอังกฤษรายงานมาว่า ราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์กำลังเผชิญปัญหาใหญ่ในการรับมือกับลูกทีมที่ขวัญและกำลังใจตกต่ำและแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าภายในทีมหลังเกมล่าสุดทำได้แค่เสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา รายงานระบุว่าบรรยากาศภายในทีมปีศาจแดงเต็มไปด้วยความอึมครึมในการฝึกซ้อมขณะที่ที่นั่งในโรงอาหารก็ยากจากกันรวมทั้งนักเตะก็ยังไม่ค่อยชอบเวลาซ้อมใหม่ของรังนิกที่เลิกช้ากว่าเดิมอีกด้วย ขณะเดียวกันกาเบรียล อัตบาลฮออดีตกองหน้าของอาร์เซนอลที่ณเวลานี้มาทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับสื่อเมืองผู้ดีมองว่าการแสดงออกของคริสเตียโนโรนัลโดทำให้มาคัส แรชฟอร์ด เมสันกรีนวูดและเจดันซันโชสามแนวรุกรุ่นน้องไม่กล้าเล่นด้วย โรนัลโดชอบที่จะแสดงท่าทางและโวยวายใส่เพื่อนร่วมทีมหากทำไม่ได้อย่างที่ตัวเองหวังเอาไว้รวมทั้งยังมีภาษากายที่ไม่ค่อยดีกับการวิ่งออกจากสนามทันทีหลังจบเกม สำหรับผมแล้วดูเหมือนโรนัลโดสนใจแค่การยิงประตูของตัวเองเท่านั้นเขายกมือขึ้นฟ้าเพราะตัวเองไม่ได้โอกาสแล้วหลังจากจบเกมก็วิ่งออกในทันทีผมคิดว่าเขาคงอารมณ์บูดในห้องแต่งตัวอีกด้วย ท่าทางแบบนั้นของเขาถ้าผมเป็นแรชฟอร์ดกรีนวูดและซันโชผมก็คงจะกลัวกลัวที่จะยิงประตูเพราะทุกคนที่พวกเขายิงได้โรนัลโดก็จะยกแขนแล้วพูดว่าทำไมนายไม่ส่งบอลมาให้ฉันวะ ความสามัคคีในห้องแต่งตัวไม่ดีเลยณเวลานี้ฟอร์มของแรชฟอร์ดและกรีนวูดก็ตกลงไปตั้งแต่โรนัลโดย้ายมาอยู่ที่นี่พวกเขาคงไม่สามารถอธิบายกับตัวเองได้และคงคิดกันว่าฉันต้องผ่านบอลให้กับโรนัลโดเท่านั้นฉันต้องสร้างโอกาสให้กับโรนัลโดยิง ก่อนที่โรนัลโดจะย้ายมานั้นกรีนวูดเคยทำได้อย่างยอดเยี่ยมหากผมเป็นแรชฟอร์ดกรีนวูดหรือซันโชแล้วก็ผมก็คงจะบอกกับตัวเองว่าโอ้ทำไมพวกเราถึงต้องไปดึงเขามาอยู่ที่นี่ด้วยนะ กาเบรียลอัตบลฮอกล่าวทิ้งท้ายโอ้ยแคมปวน อีหยังว่าบักปอบมึงเนี่ยสาวกแมนยูเสียวปอบาทิ้งปริศนาผ่านไอจีอีกแล้ว แฟนผีมีงงมึงสางแต่เรื่องน้องบักปอบมึงเฮ็ดหยังขนาดมึงเจ็บมึงก็ยังสางเรื่องบักปอบถัง ปอบานะครับมิดฟิลด์แชมป์โลกทำเอาแฟนบอลแมนยูเต็ดเครียดหัวใจเต้นระทึกอีกครั้งหลังเจ้าตัวโพสต์ข้อความแปลกๆในไอจีซึ่งเกิดเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่สองในเดือนมกราคมจะเปิดขึ้นนะครับอุ้ยดีแต่สางเรื่องบอกปอบ ปอบบานะครับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ทิ้งปริศนาให้แฟนบอลไปแสดงได้ขบคิดอีกแล้วหลังโพสต์ข้อความแปลกๆผ่านอินสตาแกรมเว็บไซต์ยอดฮิต ดาวเตะเรดแฟนแมนในวัย ยี่สิบแปด ปีไม่ได้ลงสนามช่วยต้นสังกัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บต้นขาขณะที่ทำหน้าที่รับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส บอบานะครับซึ่งย้ายมาจากยูเวนตุสมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ราว สามพันเก้าร้อยสิบหก ล้านบาทเมื่อปี สองพันสิบหก จะหมดสัญญากับต้นสังกัดหลังจบฤดูกาลนี้โดยปัจจุบันอนาคตของนักเตะยังไม่เป็นที่แน่นอนก็อาจเลือกทิ้งทีมแบบไม่มีค่าตัวหรือสลัดน้ำมือขยายสัญญาฉบับใหม่ อย่างไรก็ตามวันที่หนึ่งมกราคมปอบาสามารถที่จะตัดสินใจเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรอื่นๆได้ในทันทีโดยงานนี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความแปลกๆผ่าน ไอ จี พร้อมกับถ่ายภาพของตัวเองนั่งอยู่บนเบาะหลังรถลีมูซีนว่า อย่ามองปัญหาให้มองหาทางแก้ปัญหาโอ้โห โมเมนดาร่าเนาะปอบ คู่หูโรนัลโดคาเปโลนะเรวานดอฟสกี้ย้ายซบแมนยูซะ โดนใจเด็กผี ฟาเบลคาเปโลนะครับยอดโค้ชระดับตำนานชาวเมืองมาร์กโกโรนียกโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เป็นหัวหอกที่เฉียบคมที่สุดพร้อมแนะทันสว่างควรย้ายไปเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้ขาดหน้าเป้าขนาดแท้ ฟาบิโอคาเปโลนะครับตำนานเทรนเนอร์ชาวอิตาลีก็ออกโรงชี้นำโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็น่าให้ควรย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นคู่หูชั้นยอดของโรนัลโดได้อย่างแน่นอน อดีตนายทีมชาติอังกฤษและเอซีมิลานผ่านประสบการณ์อย่างโชกโชนในฐานะนักเตะและกุนซือโดยเขามองว่าปัจจุบันนี้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เป็นกองหน้าที่เฉียบคมที่สุดแต่ในอนาคตหัวหอกดังอย่างเออร์ลิง บรอฮาแลนด์และคิเลียนเอ็มบัปเป้มีโอกาสที่จะเข้ามาทัดเทียมกับดาวเตะชาวโปแลนด์ ตอนนั้นในวัย เจ็ดสิบห้า ปีเปิดใจกับสกายสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษว่า ผมเป็นแฟนบอลตัวยงลิโอเนลเมสซี่แต่ผมก็ไม่ได้บ่นให้เขาผมคิดว่าดาวเตะชาวโปแลนด์สมควรได้รับรางวัล ผมคิดว่าเขายังคงเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกแม้ว่าเนย์ม่าร์ ฮาแลนด์และเอ็มบัปเป้จะเป็นคู่แข่งของเขาในอนาคต เลวานสามารถย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกได้ผมรู้ว่าเขามีข่าวลือมากมายผมเห็นเขาทำงานและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมดีๆกับทุกทีมที่เขาลงเล่นแต่ในศึกพรีเมียร์ลีกทีมที่ขาดหน้าเป้าขนาดแท้และแมนเชสเตอร์ปัจจุบันใช้งานโรนัลโดในตำแหน่งนี้คาเปโรระบุดังนั้นจึงอยากให้ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์เพื่อเล่นเคียงข้างกับโรนัลโด เดเคอาเร้าผีเริ่มเร่งฟอร์มนัดเจอกับเบอร์ลี่ดาบิดเดเคอานะครับผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ออกมาเรียกร้องให้เพื่อนร่วมทีมเร่งทำผลงานให้ดีหลังจากนัดล่าสุดทำได้เพียงแค่เสมอกับนิวคาสเซิลด้วยฟอร์มอันน่าผิดหวัง ปีศาจแดงนะครับทำเพียงได้แค่บุกไปเสมอกับที่เจนเซนพักหนึ่งหนึ่งซึ่งหากมองกันตามเนื้อผ้าแล้วก็ถือว่าพวกเขาโชคดีด้วยซ้ำที่มีแต้มออกมาจากแถบอีสานโดยการนะครับต้องโชว์ฟอร์มเซฟแบบนับครั้งไม่ถ้วนเพื่อไม่ให้แมนเชสเตอร์พ่ายแพ้ต่อสาลิกาดงทำให้ความหวังในการไล่ล่าพื้นที่ท็อปโฟร์ก็ยังคงอยู่ในกำมือของพวกเขา ทีมของราล์ฟ รังนิกกำลังโฟกัสถึงเกมที่จะเปิดถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือการเยือนของเบอร์ลี่ในวันพฤหัสบดีนี้และดาบิด เดเคอาก็กระตุ้นบรรดาเพื่อนร่วมทีมให้ทำผลงานที่ดีกว่าเดิมเราต้องเริ่มเกมเหล่านี้ที่มีค่าเดกาเขียนบนอินสตาแกรมเราจะเดินหน้าอีกครั้งในวันพฤหัสบดีนี้ เวลานี้ครับปีศาจแดงรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมีคะแนนตามหลังอาร์เซนอลอันดับที่สี่อยู่เจ็ดแต้มแต่ก็มีเกมการแข่งขันน้อยกว่าสองนัดด้วยกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สามสิบธันวาคมครับ